โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องครับ ซี โฟร์ รายการที่เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดีสตรีมครับนะครับผมเอาละครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกม Build a Bridge ครับผม ก็เป็นเกมแนวสร้างสะพานให้รถข้ามนะครับผมก็น่าจะเป็นใครเคยเห็นเกม พี ซี เกมเกมหนึ่งผมจำไม่ได้ชื่อเกมอะไรนะครับผมก็ไม่ช่างมันเถอะ <laughs> ก็จะเป็นประมาณสร้างสะพานให้รถข้ามไปอีกฟากหนึ่งนั่นแหละครับผมให้เราออกแบบสะพานเนาะโอเคมาดูการเชื่อมต่อกันก่อนนะครับผมด้านด้านซ้ายบนนะที่เป็นรูปจอยเกมก็จะเป็นการเชื่อมต่อกับเกมนะครับผมก็เล่นเกมโอเคแล้วก็การตั้งค่าก็จะมีประมาณนี้ครับผมไม่มีไม่มีภาษาไทยนะครับ แล้วก็การอ่าแล้วก็ รถเข็นก็คือการเติมเงินนะครับผมจะไม่จิ้มเข้าไปดูนะเพราะว่าเดี๋ยวมันผมไม่ได้เชื่อมต่อเน็ตคือเกมนี้เล่นออฟไลน์ได้นะครับผมก็จิ้มเข้าไปดูแล้วกันถ้าใครอยากเติมเงินก็จิ้มเข้าไปเลยนะครับผมโอเคไปเริ่ม ผมจะเริ่ม อ่าแบบแรกให้ดูก่อนแล้วกันให้เราดูแบบแรกเนาะเพราะว่าผมเล่นไปถึงด่านที่เก้าแล้วอะมันจะปลดล็อกของทุกอย่างให้เลยครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูทุกอย่าง โอเคมาดูแบบแรกก่อนมา อ่าเห็นข้างล่างนั่นคือ quest นะครับผมที่อ่าให้รถข้ามสะพานได้รวดเร็วแล้วก็ให้รถกระโดดให้รถอะไรพวกเนี้ยมันจะมี quest ให้เราทำเป็น quest แบบ quest แบบให้เราสร้างความลำบากให้เรานั่นแหละเออ รูปรูปแบบเกมก็จะเป็นประมาณนี้ผมเดี๋ยวผมลบทิ้งก่อน โพอ๋อโอเค โอเคก็คือ แบบแรกเนี่ยที่จริงมันจะไม่ปลดล็อกเหล็กมาให้อันนี้น่าจะ bug มั้งไอเหล็กอันเนี้ย ที่จริงมันจะไม่ปลดล็อกมาให้เออใช่มันมันยังไม่ปลดล็อกมันใช้ไม่ได้โอเคครับผมการสร้างสะพานคือเราก็สร้างสะพานมาครับผม สร้างวางถนนไปเลยวางไปแล้วก็ ไม้เป็นคานค้ำนะผม ปึ๊บอย่างนี้ ปึ๊บอย่างนี้ก็ได้ครับผมแล้วก็เราถ้าเราคิดว่าเอ้ยแบบนี้มันมันก็น่าจะโอเคนะกดด้านขวาล่างครับผมที่เป็นลูกศรแล้วก็รูปรถนะครับผมกดจิ้ม อ่าแล้วรถก็จะข้ามไป โอเคผ่านนะผมอย่างนี้คือผ่านนะผม อ่าได้สามดาวด้วยถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยยังเก็บอยากจะเก็บ quest เพิ่มอยากจะอยากจะเก็บทองเพิ่มก็กดกลับครับผมไปสร้างใหม่ อ่าแล้วดูด้านขวาบนครับผมด้านขวาบนก็คือไอ้ที่เป็นสี่เหลี่ยมสีแดงที่เป็นรูประเบิดกับรูปลูกศรนะครับผมที่อยู่ข้างๆกันนะครับกดรูประเบิดครับผมคือการลบออกทั้งหมดครับผมลบสะพานออกไปเลยนะครับผมแล้วก็ เห็นไอ้ขีดๆไหมครับขีดๆที่เป็นตารางเรารำคาญทำไมเรากดออกได้เลยนี่ครับผมทางนี้นะครับนี่กดออกได้เลยแต่ผมจะเปิดไว้นะแล้วก็ ไม้นะครับผม อ่า อย่างอย่างการวางของเนี้ย ถ้าเราไม่อยากให้ถ้าเราไม่อยากให้มันวางเป็นอย่างเงี้ย บางทีละสองอันนะอย่าเราเราอยากวางทีอันทำไง กดไอ้รูปสามเหลี่ยมไปเลยครับผม อยู่ใกล้ตารางอ่ะอ่า แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ให้ครับผม ให้เรา มันก็จะขึ้นเส้นปะที่เป็น guideline ขึ้นมาให้เราเห็นไหมฮะ ว่าเอ้ย เราควรจะวางอย่างนี้นะ มันจะได้องศาของมันอะไรอย่างนี้ครับผม แล้วก็ลากไป อ่า อย่างนี้ครับผม นี่ อ่า แบบนี้ครับผม เสร็จแล้วก็ลูกเล่นก็มันจะมีประมาณนี้นะมั้งลูกเล่นมันอ่ะ เออ ไม่มีไม่มีอะไรมากครับผมก็ แล้วเวลาเรากดให้รถวิ่งเนี่ย ให้ให้กดให้รถข้ามอ่ะ สังเกตด้านซ้ายมือนะครับผม แทนอุปกรณ์ไอแทนไอ ทรัพยากร อ่า แทนไอพวก อ่า พวกถนนพวกไม้อ่ะ เออ นั่นแหละ ฝั่งนั้นอ่ะ มันจะเป็นมุมมองเวลารถข้ามนะครับผม เดี๋ยวผมไปดู เริ่มปุ๊บ ก็จะมี สอง ดี เป็นคนขับ แล้วก็ เป็นรถ ผมกดไม่ทัน เอาใหม่ ผมพาดูใหม่ ปุ๊บ นี่ผม เป็นดูอย่างนี้ก็ได้ แล้วเป็นกล้องก็ได้ผมอย่างนี้ เห็นปะ กล้องนี่คือมันเลื่อนได้นะ ผมเลื่อนไม่ทัน เอาใหม่ทีอ่ะ เริ่ม เฮ้ย ติดต้นไม้ โอ้ย หันไปไหนวะเนี่ย เอาใหม่ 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 คือถ้าหัน หัน หัน มันสลับกันอะโอ้ติดต้นไม้ว่ะ ไอ้ต้นไม้มันก็ มันก็จิ้มได้นะ ต้นไม้เนี่ย มันก็ เราก็จับได้นะ ดูดิ เออ แล้วเมื่อกี้มันติดอ่ะ อีกรอบนึงอ่ะ เอ้ย ติดต้นไม้ เออ ช่างหัวมัน ไป ไปลองกันเองแล้วกันครับผม โอเค แล้วก็ลูกศรไปต่อครับผม อ่ะด่านต่อไปก็จะยากขึ้นเรื่อยๆนะผม โอเค เดี๋ยวผมพามาดูด่าน ด่าน ด่านสี่แล้วกันเนาะ ด่านสี่ป่ะ โอเค ผมเก็บได้แค่อย่างเดียวเองอะ อ่า มาดูด่านสี่กัน อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม เราเราไปสร้างทำไมอ่ะ อ่ะ ถ้า ถ้าอยากจะลบทรัพยากร อ่า ลบของออกเนี่ย อยากจะลบแบบ เฮ้ย ระวังไม้ผิด ระวังสะพานผิด เราก็กดจิ้มไปครับ จิ้มสองครั้ง อ่า ลบทีละอัน ลบทีละอันได้ครับผม อ่า นี่ ไม้ ขวางทาง ถ้าเห็นข้างบนไหมฮะ ไอ้หลอดสีเขียวอะเวลาเราวางของใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เวลาวางของอะมันจะเพิ่มขึ้นเห็นปะ เพิ่มเป็นหลอดสีเหลืองแล้ว เป็นเพิ่มแล้ว เพิ่มแล้ว เพิ่มแล้ว อ่า ก็หมายความว่าไงหมายความว่าเราใช้งบประมาณเกินแล้ว แล้วดาวเราก็จะลดเห็นไหมฮะ แต่ถ้าเรา ใช้ของ ไม่เกินหลอดสีขาวที่เขาขีดไว้ เขาจะขีดกำหนดไว้ว่าเราควรจะใช้เท่าไหร่นะครับผม ถ้าเราต้องการเก็บดาวเราก็ save ทรัพยากรนิดนึง อ่า ออกออกชิป อ่า ดาวเพิ่มมาแล้ว เห็นไหม อ่า โอเค นี่อีกอันหนึ่ง นี่อีกอันหนึ่งอ่ะ ลดทรัพยากรลงหน่อย ลบอันนี้ออกก็ได้อ่ะ อ่ะ ดูซิว่ามันจะได้ไหม เริ่ม อ่า นี่รูป นี่เป็นกล้องวงจรปิดนะครับผม โอเค สวย อ่ะโอเคผมก็มีประมาณนี้ครับผม โอเคครับผมก็สำหรับเกม Build a Bridge ก็มีประมาณนี้ครับผมถ้าใครสนใจก็ไปโหลดเล่นได้ที่ Play Store และ App Store ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมพิมพ์ชื่อบอกไว้ให้นะเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดผมหาลิงก์ถ้าเกิดผมหาลิงก์มาได้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะผมก็ลองเลื่อนไปดูนะฮะถ้ามีลิงก์ก็ กดที่ลิงก์ได้เลยแต่ถ้าเกิดไม่มีลิงก์ก็พิมพ์ชื่อตามนี้ก็ได้ผมเดี๋ยวผมขึ้นให้นะเออแล้วก็พิมพ์ตามชื่อนี้เลยแล้วก็รูปรูปรูปเอ่อรูปโปรไฟล์เกมก็จะเป็นประมาณนี้ผมก็ไปหาดูได้ที่ Play Store ครับผมพิมพ์ก็ขึ้นแล้วฮะผมเกมนี้ก็เป็นน่าจะเป็นเกมเก่าแล้วมั้งผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ นี่อะไรไม่เล่นไม่เล่นโอเคผมถ้าเกิดใครชื่นชอบนะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆได้เลยนะครับผมคิดเห็นยังไงหรือว่ามีคำติชมยังไงว่าเอ้ยพี่คลิปพี่พูดแบบพูดเร็วเกินไปหรือว่าพูดช้าเกินไปอะไรก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับผมผมจะไปปรับปรุงในคลิปต่อๆไปนะครับผมก็ ขอบคุณมากครับผมที่เสียสละเวลามารับชมครับผมขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรติดตามเราชมได้เลยครับผมบ๊ายบายไปแล้วฮะ